ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ของนายวิทยาพลเทพ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จำนวน เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวน ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้ปกครอง คำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชนส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือมีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อที่เหมาะสมกับผู้เรียน
Hello everyone,
มีแหล่งเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ศึกษา
welcome to this class with me.
ใช้เครื่องมือวัดผลประเมินผล
I'm
จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการเรียนรู้โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนผ่านกิจกรรมที่หลากหลายควบคู่กันไป หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนครูในการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้แบบกัลยาณมิตร โดยผู้บริหารและครูเป็นผู้นิเทศ และได้รับการนิเทศจากศึกษานิเทศอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารการจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์บริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา จัดภาคีความร่วมมือโดยใช้โครงงานเป็นฐานการเรียนรู้ บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากโครงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง กองทุนหมู่บ้านสนับสนุนเงินในการพัฒนาโรงเรียน กองทุนผ้าป่าและกฐินวัดหนองคลอง สนับสนุน เงินผ้าป่า ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งเสริมต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้านำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการต่อผู้ร่วมวิชาชีพที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยนางวิสุดา สะเทิงรำ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สวท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ให้ประสบความสำเร็จ จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหารเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง สอง สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง ดังนี้ ส่งเสริมและสนับสนุนครูให้พัฒนาตนเองโดยการใช้เทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนครูให้พัฒนาตนเอง โดยการใช้เทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรให้ทุกคนมีส่วนร่วมกำหนดข้อตกลงในการปฏิบัติงานร่วมกัน ส่งเสริมบรรยากาศแห่งการทดลองกล้าคิด กล้าทำในสิ่งใหม่ๆ ในการจัดการเรียนการสอน ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง สี่ ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง เชิงคุณภาพ โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง ได้กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เปรียบเทียบคะแนนรวมเฉลี่ยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดหนึ่ง เปรียบเทียบผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และร้อยละของผลต่างระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปรียบเทียบผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละจำนวนของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดีมาก สิบสองจุดห้า ร้อยละของจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ดีมาก แปดสิบสามจุดสามสาม จากการใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อยกระดับพัฒนาการ การทดสอบระดับชาติ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานชาติ ของนักเรียนระดับประถมศึกษา ผลปรากฏว่าผลการทดสอบทางการเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง